Promise that you'll catch me.
สวัสดีครับ ผม เอ็น เอช อาร์ นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Rich Burner เช่นเคย สำหรับวันนี้เราจะมาดูการอัปเดตของเกมที่มีให้อัปเดตเมื่อที่ผ่านมานะครับ เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์จุดเจ็ด เอฟ สิบเอ็ด ในเวอร์ชันนี้ความแตกต่างจากเวอร์ชันที่แล้วก็มีเยอะเยอะพอสมควรเลยนะครับ อย่างเช่นก็หน้าต่าง ยู ไอ การเครื่องมือต่างๆนะ อย่างเมื่อก่อนนี้หน้าต่างมันจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งการใช้งานอาจจะยาก แต่ว่าพอมาอัปเดตนี้ หน้าต่างก็จะเรียงมาให้เราเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งผมดูแล้วมันก็ใช้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อย่างนี้ผมจะถอดเสียไปพันหนึ่งถอดทั้งหมดเนี่ย ผมก็จะได้ไม่ต้องเลื่อนอย่างเมื่อก่อนแล้ว โอเค แล้วก็ตัวเมนูแถบด้านล่างที่เมื่อก่อนเราจะเห็นมันเขียนว่าเขียนหลายๆอย่างเป็นเมนูข้างล่างนะครับ อัปเดตนี้มันก็จะเป็นช่องโล่งๆเลย มันจะอยู่กันในนี้นะครับ นี่เลื่อนอันนี้ออกมา เขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ใหญ่ๆให้เราเลย อันแรกก็ Character ก็จะเปลี่ยน skin ตัวละคร อันที่สอง Shop ก็จะเป็นพวกซื้อ part item แต่งรถ อย่างอย่างเช่นก็พวกใส่ใส่ประตูปีกนก หรือว่าแต่งเครื่อง จูนเครื่องอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในโหมด shop นะ แล้วก็ Paint Shop อันนี้สำหรับสายสายรถสวยอะ่ะ ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะอัปเดตนี้มันดีมากจริงๆ ผมทำแล้วมันมัน work สุดๆเลย อ่า อันที่สามก็จะเป็นพวก mod นะครับ ก็เป็นการ Import รถทีละส่วนเข้า อันนี้จะเป็นแบบเป็น body นะ อย่างที่ผมเคยทำเคยสอนกันไปในคลิปที่แล้ว คลิปกันก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการ import body mod body mod นะครับ ก็คือจะเข้านำเข้าทีละไฟล์ เมนูต่อไปเมนูก็เป็นเมนู buy ก็จะเป็นการซื้อรถจาก junkyard การซื้อรถในโชว์รูมซึ่งใช้ทองและการ import export รถตัวนี้นะครับ นี่สามเมนูนี้ถูกย้ายมาอยู่ในช่อง buy ตัวนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นมัน multiplayer ก็เป็นการเข้าห้องเล่นปกติ และนี่ครับ อัปเดตที่ผมรู้สึกว่าว้าวมากก็จะเป็นระบบ Single Player ครับ จะมีแผนที่ Atlantis แผนที่ของในตัวเกม และอันที่สองครับ Map Editor สำหรับสายสายสร้างถนนสร้างสนามนะ ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้มากเลย เราสามารถมีแผนที่เป็นของตัวเอง หรือว่าโหลดแผนที่มาจากคนอื่น แล้วก็เอามาเล่นคนเดียวได้ ผมมองว่าในอนาคตนะ เขาอาจจะเอาตัวเนี้ย Map Editor หรือว่า Custom Map เนี่ย สามารถเล่นออนไลน์ได้ ตอนนี้ก็ยังเล่นได้แค่ Single Player ไปก่อน และสุดท้ายก็ Custom Map ก็คือเราไปโหลดมาแล้วก็เอา map ของที่เราไปโหลดมาลงมาใน Custom Map นะ ผมยังไม่ได้ไปหา map มาเลย เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะไปหา map แล้วก็ลองอาแนะนำวิธีการลงดูแล้วกัน สำหรับในคลิปเนี้ยผมจะมาทำการเปลี่ยน body ของเราอะให้มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์กัน ผมจะทำเป็นตัวอย่างก็จะเป็นไฟหน้าละกัน ผมอยากจะเปลี่ยนไฟหน้าธรรมดาเนี่ยให้มันเป็นไฟหน้าคาร์บอนนะ ขั้นแรกผมก็จะเอาเลื่อนตัวนี้ออกมาก่อน ให้มันเห็นหน้าต่างแถบนี้ ผมก็จะไปที่ mod อ่ะ ไม่น่าจะใช่ ผมจะไปที่ shop ไปที่ Paint Shop ตัวนี้ อ่า เราก็จะได้มาอยู่ในหน้าต่างนี้ ซึ่ง ยู ไอ ของหน้าต่างนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ เราสามารถเลือกเป็น part ได้แล้ว ว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีแค่ part ไหน เราจะได้ไม่ต้องกดมั่ว และอัปเดตเนี้ยมันสามารถทำสีเครื่องได้ด้วยนะเว้ย นี่ นี่ก็จะเป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ ผมก็ใส่เครื่องตรงรุ่น วี หก วาง วางนอนวางเฉียงอย่างเงี้ย ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ขับหลังของ วี หก เครื่องตัวนี้ อ่า เดี๋ยวนะ โอเค มาอยู่กันใน body แล้ว ผมจะเปลี่ยนไฟหน้าให้มันเป็นคาร์บอน ผมก็จิ้มไปที่ไฟหน้า แล้วจะสังเกตว่ามันจะมีช่องนี้ครับ ที่เขียนว่า Material เนี่ย เรากดเข้าไปเลย ปุ๊บ นี่มันจะเห็นเป็นหน้าต่าง Material ตัวนี้ ซึ่งตัวหน้าต่างเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนพวก body หรือว่าชิ้นส่วนที่เราทำการลงสีไว้ตั้งแต่แอปนอกนะครับ เราสามารถเปลี่ยนในนี้ได้เลย เราไม่ต้องไปทำแอปนอก แล้วค่อยเอามาลงในเกมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทำให้เราสะดวกสบายยิ่งขึ้น อย่างอันเนี้ยผมก็จะเปลี่ยนตัว body ผมก็คลิกไปที่ body จิ้มไปที่ body ตัวหนึ่งนะ แล้วก็กดที่ M ตัวนี้ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะเป็น standard material แล้ว คราวนี้เราก็เลือกเลย เราอยากเปลี่ยนเป็นคาร์บอนใช่ไหม แล้วก็กดไปที่คาร์บอนตัวนี้ปุ๊บ อ่า จะสังเกตว่าไอตัว body เราเมื่อกี้ material มันจะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนแล้ว อ่ะ เมื่อ Material เปลี่ยนเป็นคาร์บอน จะ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเรามีสี body แค่ตัวเดียวอะ พอเราเปลี่ยนเป็นคาร์บอนเสร็จเราจะเสียของชิ้นนั้นไปเลย เหมือนกับว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนสีมันได้ แต่ถ้า เรามี body สองชิ้นแล้วเราเปลี่ยนชิ้นหนึ่งเป็น เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูก่อนละกันอีกทีหนึ่ง จะเป็น headlight left อันนี้จะเป็นไฟ ไฟฝั่งซ้ายนะ อ่ะอย่างนี้ผมก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนตัว glass light แล้วกัน ผมจะเปลี่ยน glass light ผมจะเปลี่ยน glass light เป็น body ก่อนนะพับ แล้วผมจะเปลี่ยนตัว body ให้มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์พับอ่ะนี่ เราก็จะไม่เห็นตัว body มันจะซ่อนสีแต่ว่า เราก็สามารถ เปลี่ยน Material ได้เหมือนกันและคราวนี้ เมื่อเราเบื่อแล้ว เราไม่อยากจะให้ไฟหน้าเรามันเป็นคาร์บอนแล้ว เราก็สามารถยังสามารถที่จะเลือกมันได้อยู่นะ แล้วก็เปลี่ยน Material กลับ ตัวนี้ ที่เราเคยใช้เป็น Glass Light เป็น กระจกหน้า แล้วก็เปลี่ยนกลับเป็น Glass Light แล้ว คาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็จิ้มไปที่คาร์บอนไฟเบอร์เสร็จ แล้วก็กด M ไปที่ body อ่ะสีเราก็ยังกลับมาได้เหมือนเดิมนะ อันนี้เป็น เป็นอัปเดตที่ผมว้าวมาก สำหรับคนที่แต่งรถนะ จะรู้สึกว่าว้าวมาก อ่ะและการลงสีของ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมันก็ อาจจะดูเหมือนวุ่นวายแต่ว่ามันง่ายขึ้นนะ สมมุติผมอยากจะแต่งเครื่อง นะเลื่อนไปเรื่อยๆก่อน อ่านี่ เอ็กซ์ สามสิบ Art Valve Cover อ่ะจน อ่ะเราก็มาที่ Valve Cover ใช่ไหม แล้วเราก็เลื่อนลูกศรตัวนี้กดออกมา เราก็เลือกสีแล้ว เราอยากให้มันเป็นสีอะไรแล้วก็ ผมอยากให้เป็นสีขาวแล้วก็นี่ กดคำว่า Paint ตัวนี้เหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยเปลี่ยนสีนะ อ่ะอันนี้เราก็มันจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนสีเครื่องยนต์ได้ง่ายขึ้นนะ อ่ะ Intake Manifold ผมก็ให้เป็นสีขาวเหมือนกัน หัวฉีดขาวไปด้วย อี ซี ยู ขาวไปอีก เครื่องคลีนๆไปเลย นี่ตัว ลิ้นปีกผีเสื้อ ขาวไป สีขาวได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Paint Shop อ่า รถของเราไฟตาเป็นแบบนี้ซะงั้น <laughs> ไม่เป็นไร โอเค อัปเดตนี้ก็ ผมผมผมรู้สึกว้าวนะ ว้าวกับผู้พัฒนามาก วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าผมจะมาแนะนำอะไรเพิ่มสำหรับอัปเดตนี้ก็ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ติดตามคลิปต่อไป ในเร็ววันนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ